วัสดีสวีดัสค่ะทุกคน มาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ
วันนี้
ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอ
ราด
หน้าเส้นใหญ่หมูนุ่มจ้า
มา
เรามาหมักหมูกันก่อนเลยค่ะ จะใช้สันคอหมูนะคะ ใส่แป้งมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา ต่อด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ตามต่อด้วยพริกไทยป่น 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ตามต่อด้วยไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ แล้วก็คุเลคุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสูตรนี้หมูนุ่มและอร่อยมากๆค่ะ ไปจ้า เราไปเตรียมผักคะน้ากันเลยค่ะ ผักคะน้าจะใช้แค่ 2 ต้นนะคะ เราจะหั่นเป็นก้านใบออกก่อนนะคะ แล้วก็หั่นในส่วนของยอดแยกออกไปก่อนนะคะ ที่เหลือจะเป็นก้าน เราจะมาเราะในส่วนที่มันแข็งๆออกนะคะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ในส่วนของก้านที่ติดใบเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เราไปเตรียมเตาเพื่อลวกคะน้าเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่คะน้าลงไปได้เลยค่ะ ให้คะน้าสลดสักนิดนึงนะคะ เราก็สามารถตักขึ้นได้เลยนะคะทุกคน เราจะนำคะน้าที่ลวกนี้ไปน็อกในน้ำเย็นนะโดยเราจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาคะน้าลงไปได้เลยค่ะ เพื่อให้คะน้ามีความเขียวสดและน่าทานค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของเส้นกันเลยนะคะ เส้นอันเนี้ยเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและเพิ่มความหอมนะ เตรียมเตาเพื่อจะผัดได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนมากๆนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ การผัดเส้นเราจะใช้ไฟแรงนะ และอาศัยความรวดเร็วในการผัดค่ะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ ผัดพอให้เส้นทุกเส้นได้โดนความร้อนเท่านั้นค่ะ หากว่าผัดนานเกินไปจะทำให้เส้นเหนียวแล้วก็ติดกันไม่น่าอร่อยค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมน้ำราดกันเลยค่ะ ใส่แป้งมันหรือแป้งท้าวลงไป 4 ช้อนโต๊ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็คุเลให้เข้ากันนะคะ ซอสตัวนี้จะทำให้น้ำราดของเราเหนียวหนืดค่ะ ไปเราจะไปทำน้ำซอสในถ้วยที่ 2 กันต่อนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวลงไป 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามต่อด้วยกระเทียมสับนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปอีก 2 ฟอง ตัวนี้จะช่วยให้น้ำของเราข้นมากๆเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไป 1 ช้อนชา เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึง คุเลให้เข้ากัน แล้วก็ไปเตรียมเตาได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสที่มีเต้าเจี้ยวลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้คุเลคุเลให้เข้ากันนะคะ ทุกคน การคุเลนะคะ ควรจะคนไปทางเดียวกันนะ ไข่ที่อยู่ในน้ำซอสเริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมและเพิ่มความหวานค่ะ แล้วก็จะนำน้ำซอสที่มีแป้งมันมาเทใส่ลงไปเลยนะคะ ที่จะเทอย่าลืมคนสักนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขั้นตอนก็อาจจะเยอะไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนค่ะทุกคน บอกได้เลยค่ะว่าสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ แต่สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ